สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปที่บ้านพักของพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองสงขลากันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อวันก่อนสร้างความฮือฮากับการใช้น้ำมะพร้าวรสมะเขือยาวม่วงครับทำให้เนี่ยลูกชี้ฟ้าเลยครับ ขึ้นมาแข็งทื่อเลยครับ วันนี้ก็มีครับมะเขือที่ปลูกไว้ครับ ก็ทยอยออกผลอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับแต่มันก็มีลูกที่แปลกๆออกมาอีกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับลูกนี้ครับ <laughs> เคยเห็นไหมครับมะเขือมะเขือยาวม่วงครับ มีคล้ายๆงวงช้างนะครับ แยกออกมาจากลูกมะเขือครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับมะเขือสวนนี้ดูสิครับ เคยเห็นไหมครับแบบนี้ โอ้โหอันนี้เนี่ยห้อยดิ่งลงมานะครับ แต่ว่าดันมีงวงแยกออกมาต่างหากครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับมะเขือที่นี่ครับ มีงวงยาวออกมาชี้โดขึ้นฟ้าเหมือนเดิมครับ ลูกนี้นี่ห้อยนะครับ ไม่ได้ชี้โดขึ้นฟ้าครับ
ใหญ่กว่านี้นะมันจะพวงกว่านี้ ถ้าลูกใหญ่
ทหารในทัพเรือภาคที่สองก็มาดูแลกันอย่างดีเลยครับประคบประหงมเป็นอย่างดีเลยครับมะเขือยาวลูกนี้ครับแหมอะไรมันจะขนาดนี้ครับฤทธิ์ของน้ำมะพร้าวสมบูรณ์มากครับมะเขือที่นี่ครับปลูกเยอะแยะเลยครับทางผบ.ทัพเรือภาคที่สองและภรรยาครับและก็ทหารในทัพเรือภาคสองก็ช่วยกันดูแลครับที่มันออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหใครจะกินบ้างครับ
มันจะต้องพวง
ลูกแบบนี้ครับนี่ครับท่านผบ.กับภรรยาดูแลเต็มที่เลยครับ เป็นสวนผสมที่ถูกที่ปลูกไว้รอบๆบ้านพักของท่านนั่นแหละครับ <laughs> ลูกนี้ดิครับ ดูกี่ที่ก็ดูสิครับ ดูยังไงครับแหมจะพูดยังไงดีครับแบบนี้ ผลที่โอ้โหผลผลิตเนี่ยออกมาเนี่ยสุดบรรยายจริงๆครับ มีทุกอย่างเลยครับของท่านครับอ้าวมาดูลูกนี้ครับ <laughs> ลูกนี้ลูกนี้ตั้งฉากกับพื้นเลยครับ โอ้โหลูกนี้แนวนอนครับ มาแปลกครับ ตั้งฉากกับพื้นดูสิครับชี้เลยครับ ลูกนี่มะเขือยาวม่วงเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ลูกใหญ่ลูกอวบครับ แล้วก็แข็งด้วยครับ ได้ผลจริงๆครับ น้ำมะพร้าวดูสิครับ สมบูรณ์ลูกได้ลูกทุกต้นเลยครับ อันนี้ก็มีอีกครับที่ ชี้ฟ้าก็มีบ้างครับยังมีให้เห็นครับออกมาเรื่อยๆครับไอ้ที่ชี้ลงดินก็ชี้ลงดินไอ้ที่ชี้ขึ้นฟ้าก็ชี้ขึ้นฟ้าครับ แล้วแต่ลูกไหนครับ แต่ดู ลูกที่มาทั้งหมดเนี่ยออกมาเนี่ยครับสมบูรณ์จริงๆครับลูกใหญ่ยาวเลยครับสีม่วงเข้มน่ากินมากครับ นี่ครับ ท่านผบ.ของเราครับ มาดูแลด้วยตัวเองนะครับนี่ก็มีครับ นี่เป็นฟักทองนะครับที่ปลูกไว้ครับลูกก็ใหญ่เหมือนกันครับดูแลอย่างดีเลยครับนี่ครับอืเป็นส่วนผสม รอบๆบ้านพักผบ.นะครับนี่ก็พริกครับ ทหารก็มาเก็บไปกินกันครับ นี่นะเป็น พริกหอมเหลืองนะครับ นี่ได้เป็นกะละมังเลยครับมะเขือพวงมะเขือลูกเล็กมะเขือยาวมีหมดครับ นี่ก็อะไรครับเนี่ย ผักชีไหมครับ ส่วนนี้ก็เป็นมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยครับ มีหมดมีหมดครับของบ้านพักนะครับ ว่างๆก็มาช่วยกันดูแลแบบนี้แหละครับนี่ก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งครับที่ทีมงานตัวพ่อและได้สงขลาครับพามาให้ได้ชมกันครับสระน้ำก็เลี้ยงปลา รอบๆบ้านก็ปลูกผักสวนครัวมีมากครับที่ออกมาแปลกๆอย่างมะเขือยาวเลยครับทั้งชี้ขึ้นฟ้าทั้งมีงวงครับ <laughs> สุดยอดจริงๆครับที่นี่ครับ